ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้พามาดู รถไถคูโบต้า แอล หนึ่งแปดศูนย์สอง ดี ที เอ็ม นะครับ เป็น รถไถที่ อายุเยอะมาก สภาพ สวยอยู่นะครับคันนี้ เป็นรถ ซื้อเก่านอกมานะแล้วก็ ใช้คนเดียวครับ ใช้ตัดหญ้า คันนี้มีดันหน้าด้วย นี่ เมื่อก่อนผมเคยอยากได้ด้วยรุ่นนี้ มันคันเล็ก น่ารักดี เกียร์กลางนะครับ สี่เกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง เฮ้ย ไม่ใช่ มันมี เกียร์นี้อีกชุดหนึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ คันนี้มาซ่อม เครื่องตัดหญ้าพัง แล้วก็สาย control แตกหนึ่งเส้นนะครับ สาย control เป็นสาย control control gate เขาไปทำมาแล้วทีนี้องศาไม่น่าได้ เพราะว่า มันงัดตรงนี้นะครับ แตก อ่า ยาวไปเราต้องตัดให้ มันได้ระยะเข้ากับสายตัวล่าง เรามาดู อุปกรณ์ตัวหลังกันนะครับ ว่ามันพังยังไง อันนี้มี ที่เห็นเห็นเลยก็คือหัวเกียร์หลุด อ่า หัวเกียร์ปั่นแตกนะครับ เพราะว่าฐานล่างไม่ได้เสริมเหล็กเนาะ จะเสริมเหล็กแค่ ปีกหน้ากับปีกหลัง แล้วก็ปีกข้างไม่ได้เสริม ขาด ยกขึ้นมาเลย แกนจำปาเสียนะครับ ทั้งสองตัวเลยตัวผู้และตัวเมียด้วย อ่า ดูตัวเมียกันหน่อย ตัวเมียก็ <laughs> ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับว่า ต่อมาแบบต่อขนาดอะ <laughs> น่าจะสมัยพ่อผมทำนะครับ ตัวนี้สมัยก่อนมันไม่มีขายเนาะ ไอชุด จำปาพวกเนี้ย เขาก็จะไปซื้อแถวเชียงกง แล้วก็เอามาตัด แล้วก็ให้ลงกลึงต่อให้ อ่า แล้วก็มีใบมีด ใบมีด นี่นะครับ เน่า ตัว ยู ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ หายแล้วข้างนี้อะไรนะ ข้างนั้นก็สึกพอสมควร อ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็นสลัก แขนยกนะครับตัวล่างเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรื้อออกมาให้ดูอีกทีว่า อะไรที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแค่นี้ได้ไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนยกชุด เรามาย้ายก่อน คันเล็กน่ารักดีจริงๆเลย อ่า เหยียบคลัตช์เกียร์ว่างสตาร์ท ว้า แย่ละ ไม่มีนะครับ โลโรคันเล็กเกิน อ่า ก็เดี๋ยวจัมแบตก่อนนะครับ ก็เราชาร์จแบตไป ประมาณหนึ่งละเราก็จะมาสตาร์ทดูว่าจะติดไหม ปลดแบตก่อน ไม่ใช่ปลดแบตปลดที่ชาร์จก่อน ล็อกคลัตช์นะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยครับก็ประมาณนี้ อ่า แห้งๆเลย เปียกน้ำเฉยๆ ใครอยากได้สูตรล้างคราบเหนียวๆพวกนี้ อ่ะเม้นมาเดี๋ยวจะบอกสูตรนี้ ไม่ยาก ก็รื้อออกมาละชิ้นหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นเพลา ตัวผู้ที่อยู่ในหัวกระโปรงนี้นะ นี่ เฟืองตัวนี้มัน มันสึก มันสึกแล้วมันหลวม พอมันหลวมปุ๊บ อ่าเวลาไปใช้งานมันก็เหวี่ยง ลึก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  นี่ก็สภาพเฟืองสวยเลยลูกปืนดีอยู่ เปลี่ยนซีลตัวหนึ่ง อืม ไปเดี๋ยวเราไปรื้อ ตัว ใบมีดต่อ เราพลิกเครื่องตัดหญ้าให้มัน ตั้งอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ตวงน้ำมันไปเพราะว่ามันไม่มีรูถ่ายน้ำมัน เรามาดูฝั่งนี้ดูใบมีด ฮะน่ารักไหม เหลือแค่นี้ อีกฝั่งเหลือเยอะ ไม่ balance แกว่งนะครับอย่างนี้ เวลาไปตัดมันจะแบบดึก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 อะ ก็เปลี่ยนใบมีดไป ก็นี่เป็นลักษณะที่หัว หัวจับเกียร์เครื่องตัดหญ้ามันแตก มันจะยกขึ้นมาเลย นี่ ตอนนี้ผมก็จะแก้เป็น เสริมแผ่นเหล็ก ตรงนี้เข้าไป อ่า ให้มัน แข็งแรงขึ้น หลังจากเรา ตัด ทำเพจฐานล่างมันเสร็จนะ ก็ออกมาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เชื่อม ก็เชื่อมออกมาแล้วก็ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวก็เคาะสแลกแล้วก็ เอาหินเจียแต่งที่มันเป็นเม็ดออก ประกบ อ่า ตอนนี้ผมพลิก ผมพลิกมาให้ดู ตัวใต้เครื่องตัดบ้าง ก็ประมาณนี้เลย เห็นไหม เราต้องดัด ตัวที่มันแตกก่อนนะ นี่ ทีนี้ก็ใส่ ตัวใบตัดเรียบร้อย ใบใหม่หนึ่งคู่ เสริมสกี สองข้าง เสริมสกีนี่จะมีสองแบบ แบบแรกเป็นเหล็กแหนบ แบบที่สองเป็นเหล็กธรรมดา เลือกได้ ข้างนี้ก็ สวย ต่อไปเราจะมาทำ เพลาตัวนี้ อันนี้ของเก่า ปลายมันเสีย ถ้าเราไม่เปลี่ยน ก็ได้ แต่ว่า มันจะทำให้ ยอยตัวนั้นเสียเร็วนะ เพราะมันมันหลวมอะ มันจะสะบัด อันนี้ก็ของใหม่ เพลานี้ก็ใหม่ เข้าตรงนี้ ถ้าเป็นของเก่าอ่ะ มันจะหลวมมาก แล้วมันจะทำให้ อ่า ไอตัวยอยตัวใหม่ที่เราซื้อมาพังเร็ว วิธีประกอบก็ ไม่ยาก มันจะมีเฟือง เฟืองตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราเผาก่อนไปตรงนี้อย่าลืม ใส่เข้าไป ใส่เฟือง ให้ตรงนี้มาไป ใส่เฟืองเล็ก อีกแล้ว แล้วก็ใส่ฝาที่หลัง อีกแล้ว แล้วก็ใส่ดินที่บน โลกอะไร ของไหนนะครับ แล้วก็ใส่มัน ใช้น้ำ มันให้เดี๋ยวมัน เดี๋ยวปิดฝา เรียบร้อย นี่ก็เป็นหน้าตาที่ประกอบเสร็จแล้ว เรา เปลี่ยนยอย ตัวกลางใหม่นะครับ ตัดให้พอดี เรียบร้อยแล้ว ใบมีดใหม่ แต่ว่า ผมจะใช้เกียร์ตัดสาม เกียร์เดินสาม ลองดูว่ารถจะไหวเปล่า ตรงนี้เป็นน้ำ ไหล power ตัดเป็นเกียร์เดิน สี่เกียร์บัตรสามนะ ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวรถขำ ชิบหายละ โฟวิน เกียร์โฟไม่ดีเพื่อน สวยละ โอ้เกือบไปแล้ว เอ่อเอาไว้ วางตัดหญ้า ก็ถือว่าโอเคครับ ผ่าน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ